แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะทางด้านของ ท่านมท.1นะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ท่านได้ให้สัมภาษณ์นะคะถึงกรณีวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม137นะคะที่มันหายไปจากโรงไฟฟ้านะคะในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีแล้วต่อมาก็ตรวจพบนะคะบอกว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะคะจะมีการมาหารือในที่ประชุมครม.ด้วยนะคะ
อืม
ก็จะดูว่าขอบเขตของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะสามารถเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยจะช่วยในด้านไหนทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะท่านบอกต่อนะคะว่าจะก็เบื้องต้นเนี่ยจะให้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.แจ้งเตือนประชาชนค่ะโดยจะเป็นการใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณแม่ที่จะช่วยเฝ้าระวังหรืออาจจะเป็นเรื่องของการแจ้งสิ่งผิดปกติรวมถึงการประกาศพื้นที่การให้ความช่วยเหลือเพราะว่าสารเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็มีการฟุ้งกระจายนะคะรวมถึงแนวทางการเยียวยาค่ะที่ต้องมีการพิจารณาว่าจะทำอะไรอย่างไรได้บ้างโดยจะนำเรื่องดังกล่าวหารือกับทางกระทรวงการคลังนะวันนี้แน่ๆจะคุยกับกระทรวงการคลังแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของเงินค่าเยียวยาว่าจะช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าโดยรอบอย่างไรได้บ้างนะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จ้ะ อืม จ้ะ
แล้วก็ มีหลักเกณฑ์นะคะพูดถึงหลักเกณฑ์การเยียวยาเนี่ยก็มีอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงแต่ว่าเรื่องของผลกระทบจากสารกัมมันตรังสีเนี่ยจะเยียวยาอย่างไรมันจะต่างจากน้ำท่วมหรือแล้งอะไรยังไงได้บ้างเนี่ยก็คงจะต้องมีการไปพูดคุยกันถึงรายละเอียดแต่ว่าเรื่องงบประมาณก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขามีงบสำรองจ่าย
อืม แล้ว อ่า
ในกรณีที่มันเป็นเหตุฉุกเฉินแบบนี้อยู่แล้วนะคะส่วนกรณีที่มีนักวิชาการออกมาระบุนะคะอันนี้มท.1
เกี่ยวกับพวกภัยเออจ้ะ
ก็ตอบคำถามนักข่าวเหมือนกันว่าจะต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องดังกล่าวประมาณ
อืม
2-5 ปี นะคะไอสารตัวนี้ประมาณ 2-5 ปี
เออเออแล้วไงแล้วไงทีนี้
ม ท.1 บอกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ต้องไปหารือว่ามันมีรายละเอียดนะคะว่าจะดำเนินการในเรื่องดังกล่าวอย่างไรได้บ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยจะต้องมีการเฝ้าระวังกันไปยาวๆเลย
ค่ะ อืม
ดูแลกันไปยาวๆเลย
เฉพาะในที่
จุดเกิดเหตุแล้วก็จุดใกล้ๆใช่จ้ะ
จุดเกิดเหตุ นี่อยู่กับกบินแล้วนะใช่ไหมไม่ใช่ศรีมหาโพธิ์แล้วนะ
ค่ะ
เออมาเกิดที่กบินละ
นะย้ายจุดมาย้ายจุดมา
เออเออเออ ย้ายจุดมาที่กบินบุรีอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องคนในละแวกนั้น
ประมาณ5 กิโลเป็นต้นไป
5 กิโลโอเค จ้ะ
นะคะซึ่งจะเน้นแหละว่าจะต้องทำงานด้วยกันไม่ใช่แค่มหาดไทยไม่ใช่แค่คลังตอนนี้ก็ต้องควงเอากระทรวงสาธารณสุขมาช่วยด้วยเพราะว่าเรื่องการให้ความรู้เรื่องการเยียวยา
อืม อืม อือฮึจ้ะ
นะคะ นี่แหละ